สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL
เมืองขอม
คือลูกแพะแท้
ฟ้าแดดจอมฝีมือสาย
นี่
บั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน บ่มีไผสิมาทอ บั้งไฟคือนั่นบ่ขอท้าสู่เมือง ความสามารถครบเครื่องเรื่องแต่งบั้งไฟสูง ไปงานใดคนมุงแห่แหนนอแพงกัน ภาษาหยังในวันนี้ เมืองฟ้าแดดเฮามี แต่ทางใดเด้อที่หนึ่ง ถ้าเบิ่งเด้อ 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 คนต้องซาเด้อ ตึงๆ เอาชิงได้แม่นไอ้คำไว้นวลนาง โอ้ย
หัวอีหยังเนี่ย นี่ท่านะ เอา
หัวสแต็ก อันเรามีนามว่าเจ้าฟ้าแดด หรือไทบ้านเอิ้นแดดเดียว อ้าว
เออ
เอาไปเลยจ้ะ
ลืม บอกแล้วอย่าเล่นหลาย
บุญบั้งไฟเมืองขอมเองมันจะได้มาฮอดแล้ว พวกเจ้าน่ะ สนม เออ
เออฮะ
บุญบั้งไฟเมืองขอมมาฮอดแล้ว นี่สนมนอกสนมใน
นี่
เอามึงไว้
เออ
มึงขอ มึงขอ พวกเจ้าจะกินของ ดีมาก เฮากับฟ้าวออกเดินทางเนาะ ส่วนสิเดินทางประมาณ 4-5 มื้อ ส่วนสิฮอดเมืองพญาขอม เตรียมสิ่งเตรียมของกันให้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ออกเดินทางกัน เดี๋ยวสิบ่ทันเชียงแหนเนาะ ไม่ไปส่ง
โอ้
ไป เฮาออกเดินทางไป โอ้ย ไป ออกเดินทาง
โอ้ย เอาเวลาไปก่อนหนึ่งว่ะพี่ ฮะ เผื่อลืม
ก่อนนั้นจำบ่ทันได้ ขอไปก่อนมื้อนี้มื้อหนึ่ง
อ่าน เอา อยากฟัง อยากฟัง เผื่อไว้ เออ อยากฟัง อยากฟัง อีกก่อน ก่อนเตอะล่ำเขาตัวเนาะ นี่ โอ้ย
ละจัดสุแนวละเตรียมพร้อม สิไปร่วมดอกงานบุญ
<laughs> มาเป็นขยะ
ประเพณีเคยหนุนส่งเสริมจะลงไป อีสานเฮาบ่เคยให้บุญบั้งไฟเงียบจี เงียบจี ประเพณีแต่เขาโบราณเจ้าเฮ็ดต่อมา สมัครทำได้นิดหน่อย จุดบั้งไฟขึ้นฟ้า ขอคุณพ่อพญาแถน ซุ่มเย็นทั้งดินแดน เพิ่นปล่อยฝนหา
โอ้ นั่นแหละ
ลงทำ อ่ะ เอาออกเดินทางกัน ครับ ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ อาจารย์ยืนเบิ่งยังมันเป็นอาจารย์เนี่ย ตอนเขาไปสิพ่อ
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้สมมุติมาฮอดแล้ว 15 ค่ำเดือน 6 ตามที่ทางพญาขอมนัดหมายเอาไว้ มีบั้งไฟหลายบ้านหลายเมืองเข้ามาฮ่วม ชาวเมืองขอมครึกครื้นในมื้อแข่งขันซะแล้ว ฉากนี้นำพาพี่น้องมาเที่ยวบุญบั้งไฟเมืองพญาขอมนำกันได้เลยครับ
ที่แรกที่เห็นเลย
<laughs> ไอ้
ตัดนะครับไหนอะ
ยัง หาได้ อ๋อ สไลด์บ่
ไหลเขา ไหลเขา โอ้ มันต้องเก็บตรงรายละเอียดเนี่ย นี่ ไปเฮาออกเดินทาง
อย่ามาคืออีปู ว่าคืออีปู จักไปจำผู้ใดมาเลย เออ
เอาให้เขาที่ไหน
เรื่องบุญบั้งไฟมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวในบ้านมวล มีขบวนแห่ฟ้อนยอย้อนขบวนลาย ทั้งน้องและอ้ายได้มาร่วมประเพณี เดี๋ยวเบิ่งเทพีพี่นี่น้อดีใจล้น
หลายท่านก็ไปร่วมงานฌาปนกิจนะครับ คุณแม่ของพี่ใหม่พัชรีนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ไปร่วมงานนะครับ พี่น้องครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ พี่ใหม่พัชรีด้วยนะครับ ที่สูญเสียคุณแม่นะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่พี่ใหม่พัชรีนะครับ สู่สุคติครับ แล้วก็ขอให้ส่งกำลังใจให้พี่ใหม่พัชรีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ
ของโบราณยังบ่เสื่อมหายมาลายใด บ่เสื่อมหายมาลายใด แม่เทวี ลูกไอ้คำ เบิ่งดู ฮอดมื้อบุญมื้องาน ชาวบ้านชาวเมืองฟ้อนแอดมาฮอดบ้านเมืองของเฮา พี่เห็นแล้ว มีความสุขซะเหลือเกินเด้เทวีเด้อ
หม่อมฉันก็มีความสุขคือกันเพคะเสด็จพี่
ไอ้คำล่ะลูก ตื่นเต้นบ่ล่ะ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นบ่ล่ะไอ้คำ สิได้พระสวามีในอนาคตข้างหน้านี่แม่ลูก
พระธิดา จักว่าสิมาหรือบ่ดอก ถ้าหากว่าเพิ่นมา แล้วถ้าหากว่าบั้งไฟเถ้าผาแดงบ่ชนะ พระธิดาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิแก้ไขจั่งใด หม่อมฉันล่ะบ่สบายใจเลยนี่
ในตอนนี้
ตอนใด
ไอ้คำแสนอัดอั้นหันใจตันเว้าบ่คล่อง มองเห็นพี่เลี้ยงเว้ามันถูกเอาอังคไทย คันบั้งไฟผาแดงสู้เมืองอื่นบ่ได้ แพ้พันคงผิดหวัง ความสมหมายของเทพเฮ็ดหยังบ่มี
โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ เว้านัวหัวม่วนเนาะ เบิ่งบรรยากาศ พาพี่น้องพอได้มีคลิปลงให้พี่น้องครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official นะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ผมก็เป็นหวัดครับ ไอพี่น้อง ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำกันแล้วกันพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พี่สายใยจ๋า